สาธุเด้อ มื้อนี้ ยายจุ๋มกะ สิได้มาเว้า เพราะว่า น้องเลาเอาคลิปพระหลวงพ่อแบนลงเนาะ พระหลวงพ่อแบน พระหลวงปู่แบนวัดดอยธรรมเจดีย์ลง พอดีเลาก็เลยว่า ฟังเพิ่นเว้า ก็เข้าใจบ้าง เข้าใจบ้าง แต่ก็บ่เข้าใจทั้งเบิด เลาก็เลยว่า ยายจุ๋มเข้าใจบ่ ที่พ่อหลวงพ่อแบนเพิ่นเว้าเพิ่น เมตตาธรรมนี่ คันเข้าใจก็ อธิบายที่เพิ่น เมตตาให้ฟังแหน่ว่าซั่น น้องเลาว่าเนาะ ผู้อื่น ก็อาจสิเป็นคือ ผู้อื่นก็อาจสิเป็นคือ เลาอยู่เด้ เลาว่า บางคนก็อาจสิฟังครูบาอาจารย์ เลาก็พยายามฟังอยู่ 2-3 รอบอยู่ เลาว่าเลาก็ยังบ่เข้าใจ จับจุดหม้องที่เพิ่นบอกเพิ่นเมตตาคักๆนี่ คือว่าจิตยังบ่เข้าใจนั่นล่ะ ฟังจากเลาเว้า เลาก็เลย บอกยายจุ๋มว่าคันยายจุ๋มเข้าใจจั่งใดก็เว้าให้ฟังแหน่ เลาก็คิดว่าหลายคนก็อาจสิ บ่เข้าใจแจ้งคือเลาล่ะ เลาว่า ยายจุ๋มก็เลยว่าเอ้าเพิ่นก็ ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บอก หัวข้อ ธรรมเพิ่นก็ เรื่องอิหยังก็เลาเอาลงหั่นน่ะ
สมมุติเท่านั้นเกิด สมมุติเท่านั้นตาย
สมมุติเท่านั้นเกิด สมมุติเท่านั้นตาย ยายจุ๋มมาฟังเพิ่นก็บอกชัดแจ้งอยู่แล้ว คือโลกนี่ เพิ่นในเนื้อธรรมที่เพิ่นอธิบายนั่นก็คือ ทุกอย่างนี่มันเกิดจากการสมมุติเบิด ดินก็ไปสมมุติเอิ้นชื่อมันว่าดิน น้ำก็ตั้งชื่อขึ้นมาว่ามันเป็นน้ำ ไฟก็ตั้งชื่อว่าเป็นไฟ ลมก็ตั้งชื่อว่าเป็นลม ต้นไม้ก็ตั้งชื่อว่าต้นไม้ ตั้งชื่อเบิด สัตว์ชนิดนี้ตั้งชื่อว่ามันเป็นช้าง ชื่อว่าเป็นงัวเป็นควายเป็นแมวเป็นอิหยังก็ตั้งชื่อไป คือในวงจรของโลกนี่มันสิมีแต่เรื่องสมมุติเบิด แต่ที่สมมุติตั้งขึ้น เพิ่นก็ย้อนต้อนเข้ามาสู่จิตสู่ใจ ถ้าเฮ็ดจิตจนเข้าใจเรื่องของสมมุติ เราก็บ่เอาสมมุตินั่น บ่เอาสมมุตินั่น เฮ็ดจิตแบบบ่ปรุงบ่แต่งอิหยัง รู้เท่าทัน คือเพิ่นเทศน์เข้ามาจนเปรียบเทียบถึงเรื่องจิตที่มันปรุงสังขารที่มันปรุงนี่ มันปรุงเรื่องดีขึ้นมา ก็ให้เบิ่งมัน บ่เอามัน มันปรุงเรื่องบ่ดีขึ้นมา ก็เบิ่งมัน บ่เอามัน ให้รู้ตามสภาพความเป็นจริงของจิตนี่ ว่าจิตมันเป็นนักปรุงนักแต่งเนี่ย ที่พ่อหลวงพ่อแบนเพิ่นพยายามชี้บอก เพิ่นก็ว่าพระพุทธเจ้าก็บอก พระพุทธเจ้าก็บอกเฮาแบบนี้ พระพุทธเจ้าชี้เข้ามาแบบนี้ ให้เฮาเข้ามาปฏิบัติจิตเฮาแบบนี้ แล้วเฮาสิถึงพระนิพพานคือเพิ่น ถึงความพ้นทุกข์คือเพิ่น ตัดภพตัดชาติคือเพิ่นได้ ถึงความสุขสงบของจิตที่แท้จริง ถึงความสุขสงบของจิตที่แท้จริง มันมีทางที่สิเป็นไปได้ เพิ่นเทศน์นี่เพิ่นบอกให้รู้ว่า คนเฮาที่เวียนเกิดเวียนตายนี่ นับภพนับชาติบ่ได้นี่ คือจิตมันอยู่กับความหลงหม่องนี้ อยู่กับความหลงของสมมุติ หลงส่งเรื่องดีมากอะ ส่งเรื่องดีมาจิตก็ไปนำดี ส่งเรื่องบ่ดีมาจิตก็ไปนำบ่ดี คือจิตมันปรุงแต่ง บัดนี้เพิ่นเลยให้เฮาวกเข้ามาเบิ่งความปรุงแต่งในจิตนี่ วกเข้ามาเบิ่งความปรุงแต่งในจิตนี่ เหตุทุกอย่างมันเกิดไปจากจิต เหตุเกิดที่จิต ดับก็ต้องดับที่จิต เหตุมันเกิดอยู่หม่องใด มันต้องดับลงหั่น แต่ถ้าผู้ใดอยากดับก็ต้องวกเข้ามาหาต้นเหตุ ถ้าสิไปดับหม่องอื่น มันดับบ่ได้ มันดับบ่ได้ สิแล่นไปดับอยู่ข้างนอกนี่ มันเฮ็ดจั่งใดมันก็ดับบ่ได้ เพราะฉะนั้น เฮาต้องย้อนกลับเข้ามา อันนี้ตามความเข้าใจยายจุ๋มเนาะ ยายจุ๋มฟังเพิ่นน่ะ เฮาจะต้องย้อนเข้ามาหาจิตหาใจเฮา เพราะว่าเหตุมันเกิดที่ใจเฮา ใจเฮาได้หลง ใจเฮาได้เป็นตัวหลง ใจเฮาได้เป็นตัวปรุงแต่ง บัดนี้เฮาก็มาดับตัวปรุงแต่ง เพิ่นเลยเทียบเหมือนกับฟองน้ำ เพิ่นว่าคือจั่งน้ำทะเลนี่ มันมีจุดมีต่อม มันเป็นต่อมน้ำมันขึ้นมาน่ะ เฮารู้เท่าทันแล้วเฮาบ่เอาต่อมน้ำนั่น ต่อมน้ำมันก็สิดับไปตามธรรมชาติของมัน มันก็สิเหลือแต่น้ำ เพิ่นว่า มันก็สิเหลือแต่น้ำ น้ำที่มันบ่มีจุดมีต่อม มันก็มาสร้างจุดสร้างต่อม สร้างความทุกข์ความรำคาญอีหยังให้ใจเฮาบ่ได้ พื้นของใจเฮาก็สิราบเรียบ อยู่ตามธรรมชาตินั่น จิตผู้ใดที่เฮ็ดได้จั่งซั้น สิเป็นจิตที่สงบราบเรียบ แล้วก็มีความสุข มีความสุขสงบตามธรรมชาติ อยู่ตามธรรมชาติของเขา ตามธรรมชาติของจิต โดยที่บ่มีสังขารความปรุงแต่งตรงนี้เข้ามาเฮ็ดความกระทบกระเทือนได้ นั่นล่ะ เพิ่นบอก เพิ่นซี้บอก ธรรมกัณฑ์นี่เพิ่นสาธยายอย่างละเอียดที่สุด เพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง ฟังให้เห็นเหตุเห็นผลที่จิตมันหลง มันหลงเพราะหยัง มันหลงอีหยัง มนุษย์คือกันเกิดมาต้นไม้ต้นหยังก็มาตั้งชื่อมันเป็นต้นไม้ชื่อนั่นชื่อนี่เป็นนามเป็นสมมุติเพิ่นถึงว่าสมมุติเท่านั้นเกิดสมมุติเท่านั้นตายเมื่อเฮาเกิดมาเฮาก็มาหลงสมมุตินี่เมื่อหลงสมมุตินี่เฮาก็ตายไปตามเรื่องของสมมุติ ตายไปเรื่องของสมมุติมันก็บ่จบเฮาก็มาเกิดอีก ก็เลยวนเวียนอยู่ในสมมุตินี่ล่ะ บัดนี้พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นทางแล้วเพิ่นเลยมาซี้บอกเฮาผู้ใดบ่อยากหลงสมมุติผู้ใดอยากจบเรื่องของสมมุติได้ผู้ใดอยากออกจากสมมุติ ก็คือต้องเฮ็ดจั่งซี้มีเท่านี้เส้นทางมีเท่านี้ที่เพิ่นอธิบายมาทั้งเบิดที่เพิ่น พยายามแจกแจงเปรียบเทียบทั้งหลายทั้งปวงมาทั้งเบิดนี่ คือให้ทุกคนทวนกระแสเพิ่นว่าทวนกระแสทวนกระแสของความของสมมุตินั่นล่ะเข้ามาหาความจริง เมื่อเขาทวนกระแสเข้ามาหาต้นเหตุมันก็สิเห็นจิตที่มันปรุงแต่งนี่สังขารที่มันปรุงแต่งขึ้นมาบ่ว่าเรื่องดีเรื่องชั่วบ่ว่าเรื่องฮักเรื่องชังบ่ว่าเรื่องพอใจบ่พอใจ เรื่องเกลียดเรื่องชังเรื่องอาฆาตพยาบาทเรื่องอิหยังก็ตาม ความแค้นความอิหยังต่างๆที่มัน เป็นปุ่มเป็นปมขึ้นมามันเพิ่นเทียบเหมือน ตุ่มน้ำครั้งพุทธกาลนั่นที่องค์หนึ่งเพิ่นอยากไปถามธรรมพระพุทธเจ้านั่น เพิ่นย่างมาแล้วบัดนี้ฝนก็เลยตกเพิ่นก็เลยหลบอยู่ใต้ชายคา น้ำฝนน้ำใต้ชายคานั่นลงมามัน ฝนตกน้ำมันนองอยู่แล้วเพิ่นเลยเห็นจุดเห็นต่อมของน้ำนั่นเวลาน้ำมันหยดลงมามันก็สิเป็นต่อมขึ้นต่อมขึ้นแล้วมันต่อมมันก็สลายหายไปบัดนี้ ซุ่มใหม่หยดลงมามันก็เป็นต่อมขึ้นเพิ่นเลยย้อนเข้ามาพิจารณาจิตเพิ่นย้อนเข้ามาพิจารณาจิตเพิ่นได้ยินพระหลวงตาเพิ่นเทศน์ดอกยายจุ๋มจำได้ เพิ่นเลยย้อนเข้ามาพิจารณาจิตเพิ่นอ๋อ สังขารที่มันเกิดนี่มันเกิดเป็นต่อมน้ำขึ้นมานี่ หยดน้ำที่ขึ้นมาสุดท้าย หยดน้ำนั่นมันก็ตั้งอยู่บ่ได้มันก็สลายของมันไปยุบยอบของมันไป เมื่อหยดอื่นมันมามากระแทกกันมันก็เกิดตุ่มเกิดอันต่อมน้ำขึ้นมา ฟองน้ำมันน่ะฟองน้ำที่มันเป็นตะเปาะแต่แปะขึ้นมาน่ะยามฝนตกมันกระทบนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยย้อนเข้ามาพิจารณาเพิ่นเลยเห็นความเป็นจริงของสังขารความปรุงแต่งของจิตเพิ่นเพิ่นเลยโอ้มันเป็นธรรมชาติหนึ่งแล้วเฮาสิมาหลงยึดหลงถือเฮ็ดหยัง สังขารที่มันปรุงดีปรุงบ่ดีปรุงความเกลียดชังปรุงความฮักขึ้นมาเฮาสิเอามันเฮ็ดหยังเพราะหลวง พ่อแบนเพิ่นก็บอกเฮาก็แค่เบิ่งมัน เบิ่งมันแล้วบ่เอามัน บ่เอามัน หยุดความปรุงแต่งเราก็สิเห็นธรรมชาติของจิต ที่เมื่อเวลาเขาบ่เอากันเขาก็แสดงตัวอยู่ตามธรรมชาติของเขาจิตเขาก็สงบราบเรียบจุดต่อมเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปเมื่อมันมีสิ่งมากระทบมันก็เกิดเป็นจุดเป็นต่อมขึ้นมาจุดเป็นต่อมเป็นฟองน้ำขึ้นมา สุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันก็บ่ได้ตั้งอยู่มันก็ดับไปมันก็สลายไปความปรุงแต่งคือกันบ่มีหยังตั้งอยู่เพิ่นก็เลยเห็นความบ่เที่ยงพอเพิ่นเห็นความบ่เที่ยง จิตเพิ่นก็ปัญญาเพิ่นก็เกิดเอาเพิ่นสิมายึดถือหยังความบ่เที่ยงมันบ่ได้ตั้งอยู่ เป็นบ้าที่เขาสิมายึดมันสิมากอดมันไว้มันก็บ่อยู่สิมาเอา สิ่งเหล่านั้นตั้งอยู่มันก็บ่อยู่ ความปรุงแต่ง มันเป็นอาการ มันเป็นอาการหนึ่งที่มันอยู่กับจิตเมื่อเพิ่นเห็นความจริงแล้วเพิ่นก็บ่เอามันเป็นธรรมชาติหนึ่ง เพิ่นสิมาตะคุบเงาอีหยังที่เพิ่นว่าเฮาตะคุบเงาตะคุบเงาเพราะว่าเฮาไปหลงเงาเฮาไปหลงว่าอาการปรุงแต่งต่างๆนี่เป็นจิตเฮาเฮาก็เลยไปหลงมันส่งความเกลียดชังมาเฮาก็เกลียด มันส่งเรื่องราวมาเฮาอาจสิมีเรื่องราวกับคนนี้มันก็ส่งต้องเกลียดมันนะนี่มันมาเฮ็ดให้เฮากระทบกระเทือนมันมาเฮ็ดให้จิตเฮามันมาเฮ็ดเฮาบาดเจ็บมันมาเฮ็ดให้จิตเฮาทุกข์เฮาต้องเกลียดชังมันเฮาต้อง อาฆาตมันนะคนผู้นี้ต้อง เฮาก็สิ ไปตามอาการเหล่านั้นที่มันมาสัมผัสสัมพันธ์ส่งเฮามาที่พระหลวงพ่อเพิ่นมาสัมผัสผัสสะ ความปรุงแต่ง เงาของจิต เมื่อเพิ่นรู้เท่าทันแล้วเพิ่นก็บ่หลง พอเพิ่นบ่หลงแล้ว เพิ่นก็ว่าง ว่างแล้วจิตเพิ่นก็ว่างเพิ่นบ่เอาเพิ่นรู้เท่าทันรู้เท่าทันสมมุติรู้เท่าทันความหลง รู้เท่าทัน ที่จิตมันมาหลงอาการเหล่านี้ เมื่อเพิ่นรู้เท่าทันเพิ่นถึงว่าให้จ่อเข้าไปเบิ่งเข้าไป ถ้าผู้ใด อยากถึงตรงนี้ก็ต้องเข้าไปหาต้นเหตุแล้วก็เบิ่งตรงนี้ อย่าเบื่อหน่ายที่สิเบิ่งให้เบิ่งมันให้เฮ็ดให้จริงให้จังเพิ่นว่าพระพุทธเจ้าก็บอก ให้เฮ็ดให้จริงให้จังเบิ่งมันอยู่นี่มันก็ต้องเห็นความสงบความสงบสุขความสงบราบเรียบของจิต ที่ ต่อมน้ำเหล่านี้ความกระทบกระเทือนจากสังขารปรุงแต่งสิมาเฮ็ดอีหยังจิตบ่ได้ จิตก็อยู่ส่วนจิต สังขารเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปเกิดขึ้นเขาตั้งอยู่เขาก็ดับไปพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลย บอกมานั่นล่ะจารึกคำสอนเพิ่นไว้ล่ะสิ่งใดเกิดดับทั้งนั้น เพราะว่าโลกนี่มันเป็นเรื่องสมมุติหมดแม้แต่กายเฮาก็เป็นสมมุติแม้แต่จิตเฮาก็ยังมีเรื่องของสมมุติเข้ามาบัดนี้เฮาเฮ็ดจังได๋เฮาสิแยกความจริงกับสมมุตินี่ ให้มันต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่นั่นล่ะคือจุดที่สุดถึงที่สุดเรียกว่าเรียนธรรมก็จบอยู่ตรงนั้น ถ้าผู้ใดเฮ็ดได้แต่ถ้าผู้เข้าใจท่องแท้แล้วเข้าใจแล้วเข้าใจจุดที่เกิดจุดที่เป็นเข้าใจปัญหาทุกอย่างแล้ว ผู้นั้นเมื่อเข้าใจแล้วก็คือเฮาฮู้ทางนี่ล่ะ คือเฮาสิเดินทางไปต่างประเทศนี่ล่ะเอ้าประเทศนี่ก่อนสิไปประเทศเขาได้เฮาต้องเฮ็ดจังไดไปเฮ็ดพาสปอร์ตวีซ่า จงไปจองตั๋วเครื่องบินสายการบินไหนบินไปประเทศนี่ เฮาก็เฮ็ดตามนั่นแล้วจุดมุ่งหมายของเฮาที่สิบินไปอเมริกาบินไปประเทศจีนประเทศหยังเฮาก็สิไปถึงจุดหมายที่เฮาที่สิไปน่ะช้าเร็วก็อยู่ที่ผู้เตรียมตัวผู้สิเดินทาง อันนี้ยายจุ๋มเปรียบเทียบว่าเดินทางต่างประเทศ ถ้าเว้าง่ายๆแบบยายจุ๋มนี่ ยายจุ๋มบ่ต้องไปคิดไกลดอกต่างประเทศยายจุ๋มบ่เคยไป คิดง่ายๆคือยายจุ๋มสิไปกรุงเทพนี่ คือพ่อหลวงตาเพิ่นเทียบลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นสิมาบ้านตาดนี่ บ้านตาดมันก็มีแผนผังอยู่ ก็เดินตามแผนผังนั่นมา สิมาด้วยสายการบินสิมาด้วยรถยนต์รถไฟอิหยังก็ซ่าง หมุดหมายมันมีแผนที่มันมีก็มาตามแผนที่มันก็มาถึงบ้านตาดได้เพิ่นก็เปรียบเทียบแบบนี้นี่คือกัน ยายจุ๋มก็สมมุติยายจุ๋มสิไปกรุงเทพนี่ ยายจุ๋มอยู่จังหวัดอุดรยายจุ๋มสิไปกรุงเทพยายจุ๋มก็ต้องศึกษา เงินยายจุ๋มนี่มีพอสิจองตั๋วเครื่องบินไปได้บ่คันไปสิไปสายการบินไหน ยายจุ๋มก็ต้องเช็คหรือสิไปรถไฟฟรีหรือสิไปรถทัวร์ ยายจุ๋มสิขอติดรถผู้ใดไปยายจุ๋มก็ศึกษาเส้นทางเรียบร้อยยายจุ๋มรู้แล้วหมุดหมายของยายจุ๋มคือกรุงเทพเราเฮ็ดจังไดยายจุ๋มสิถึงกรุงเทพอันนี้มันก็อยู่ในการเตรียมพร้อมเตรียมตัวเตรียมพร้อมของแต่ละคนที่สิเดินทางแล้วก็จงใจที่สิไป เฮาพร้อมใจที่สิไปแล้วยัง เฮาพร้อมใจที่สิไปแล้วหมุดหมายของเฮาที่ปักไว้นี่คือกรุงเทพบ่ เฮาก็ต้องไปให้ถึง อันนี้ล่ะครูบาอาจารย์เพิ่นพยายามบอกเฮาเปรียบเทียบให้เฮาอย่างละเอียดละออที่สุด ละเอียดละออที่สุดเลยที่เพิ่นบอกเฮาแล้วมองเฮ็ดแท้ๆก็คือมองนี่ล่ะอันนี้มื้อนี้ยายจุ๋ม ก็เว้าตามความยายจุ๋มก็เว้าตามความเข้าจิตเข้าใจเจ้าของเท่านี้ล่ะเนาะเพราะว่าทุกคนก็ฟังแค่นี้ยายจุ๋มก็คิดว่าก็สิเข้าใจ อันนี้ยายจุ๋มก็ขอโทษขออภัยเด้อได้มาเหมือนกับพอดีมีน้องเรามีปัญหาเราอยากให้ว่า เราอยากให้ยายจุ๋มถ้ายายจุ๋มเข้าใจก็เว้ามา เว้าละวาน แล้วก็ อีกเรื่องเล่านึงที่ยายจุ๋มเคยจำพระหลวงตาเพิ่นเว้าได้เนาะเพิ่นสิเทศน์เรื่อยๆเด้สมัยก่อน อันคนก็บ่หลายเนาะเพิ่นสิเทศน์เพิ่นสิยกขึ้นมาว่าเรื่องภาวนานี่ ถ้าผู้ใดขับรถเป็นนี่ การก็ ถ้าผู้ใดขับรถเป็นนี่สิได้เปรียบเพิ่นว่า ผู้ใดขับรถเป็นนี่การภาวนาก็คือขับรถนี่ล่ะเพิ่นว่าขับรถนี่คนขับรถนี่สตินี่ต้องเต็มที่เด้เพิ่นว่าจักสิอันคันเร่งจักสิเบรกจักสิเบิ่งทางข้างหน้าจักสิเบิ่งข้างหลังจักสิเบิ่งกระจกหลัง สติปัญญานี่จะต้องเต็มที่เด้คนค่อยขับรถได้เพิ่นว่าคันคนบ่มีสตินี่ขับรถบ่ได้เด้ ขับรถนี่ ในขณะนั้นสติมันสิมารวมกันเบิดเลยเพิ่นว่าถ้าผู้ใดขับรถนี่สิรู้ดอกพอจับรถขับพวงมาลัยแล้วนี่ ทุกอย่างมันจะต้องมาเบิดบ่ว่าสายตาบ่ว่าสติบ่ว่าหูบ่ว่าหยังมันต้องได้ยินได้ฟังมันรวมความ สตินี่มันจะต้องอยู่กับปัจจุบันในขณะนั้นจักรถสวนไปสวนมาจักรถเขาสิพุ่งออกมาจาก ข้างถนนปากซอยปากหยัง จักรถที่ขับตามหลัง จักรถที่ขับผ่านไปผ่านมานี่ สติตอนนั้นมันสิรวมเบิดเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดขับรถนี่ เอาสติเจ้าของในขณะภาวนา แล้วเอาตอนที่เจ้าของขับรถน่ะมาใส่กับภาวนานี่ สิไปได้เร็วที่สุด พระหลวงตาว่า นี่เพิ่นเปรียบเทียบ เพิ่นว่าถ้าผู้ใดขับรถเป็นนี่สิได้เปรียบซุมขับรถบ่เป็น สิรู้ว่าเมื่อเจ้าของเข้าไปในรถ จับพวงมาลัยกำลังสิสตาร์ทรถแล้วนี่ ทุกอย่างมันจะต้องมาพร้อมเบิด มันจะค่อยขับรถออกไปได้ นั่นล่ะเพิ่นว่าการภาวนาคือกัน ถ้าผู้ใดขับรถเป็นนี่สิได้เปรียบกว่าผู้ขับรถบ่เป็น เพราะว่าสิรู้ว่าในขณะที่เจ้าของสิจับพวงมาลัย เจ้าของสิสตาร์ทออกรถนี่ ทุกอย่างมันจะต้องมาพร้อมเบิด ในขณะนั้น ทุกอย่างมันต้องถูกคัดออกเบิดเลย ตามันก็สิจ้องไป เบิ่งการสตาร์ทรถ เบิ่งเกียร์ เบิ่งหยังที่เจ้าของสิออก แล้วก็เบิ่งทางเจ้าของว่าหลังว่าซ้ายว่าขวา แล้วในขณะขับไปนี่ก็ต้องเบิ่งรถสวนไปสวนมา เบิ่งรถที่สิพุ่งออกมาจากถนนต่างๆ ด้านข้าง ออกจากซอยต่างๆ ที่เขาสิออกมาปะทะ นี่ล่ะ สติในขณะนั้นเพิ่นว่าผู้ขับรถเป็นนี่สิได้เปรียบ เอาในขณะที่เจ้าของขับรถนั่นล่ะ มาใส่กับการภาวนา แบบนั้นล่ะ ทุกอย่างมันสิรวมจุดอยู่ จ่ออยู่กับปัจจุบัน รวมจุดตรงนั้น โฟกัสตรงนั้น จุดเดียวนั่น ความมีสติทุกอย่างในปัจจุบันมันสิเข้ามาตรงนั้น นั่นล่ะ สิภาวนาได้เร็ว เจริญจิต เจริญธรรมได้เร็วที่สุด ซั่น อันนี้ก็นะ ยายจุ๋มก็เว้าฟังเนาะ มันสิออกจากปากครูบาอาจารย์ มันต้องมีประโยชน์ต่อจิตต่อใจ เพราะว่าครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นถึงธรรมอันบริสุทธิ์แล้วนี่ เว้าอิหยังเพิ่นบ่ได้เว้าแบบถิ่มๆ ทุ่มๆ ทุกคำเว้าของเพิ่นต้องมีประโยชน์ ยายจุ๋มเคยได้ยินได้ฟัง ยายจุ๋มก็จำมาเว้าสู่กันฟัง ผู้ขับรถเป็นเด้อ ก็เอาจุดนั่นล่ะมาใส่กับเจ้าของภาวนา ก็ขอให้เป็นต่อจิตต่อใจ ต่อผู้ได้ยินได้ฟัง ให้เจริญในอรรถในธรรมในมรรคในผลยิ่งๆ ขึ้นไปเด้อ ภพนี้เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จั่งใดก็ให้ได้เครื่องประดับของธรรม อริยทรัพย์ อริยธรรมนี่ ประดับจิตประดับใจเฮาไปเด้อ สาธุ